ครับผมสวัสดีครับพบกับช่างบอลนะครับขึ้นแขนขึ้นหลักขึ้นดังพรนะครับ ครับผมวันนี้ผม ช่างบอลก็จะมารีวิว เป็น ฝึกนกต่อกิ่งนะครับนะ ต่อดิน แล้วก็ฝึกต่อกิ่งไว้ด้วยนะครับก็ตอนนี้ทำการฝึกไว้ช่วงตอนเลิกงานนะครับ ก็ ตะเวนก็ ลงดินแล้วนะครับ ก็ ก็จะให้ดูประมาณนี้นะครับ ก็ นี้ผมก็ นกตัวนี้ก็เป็นนกต่อ ต่อพะเนียดนะครับแต่ว่าผมก็จับผูกขาไว้นานพอสมควรแล้วครับได้ อ่า สี่ห้าเดือนแล้วครับนกตัวนี้ก็คุ้นเคยกับเชือกผูกขาแล้วนะครับนี่ครับก็ ก็ไม่ได้ดิ้นก็ไม่ได้ ไปไหนนะครับก็ ก็ลองดูครับต่อกิ่ง ขึ้นฝึกลองดูนะครับก็ เผื่อพี่ๆนะๆท่านไหนชอบนะครับก็เอาไปฝึกได้นะครับ ก็นกตัวนี้เป็นนกเสียงกลางกุ๊กกุ๊กเดียวนะครับเป็นกุ๊กเดียวเสียงกลางไปใหญ่นะครับ ก็ นกตัวนี้ก็เป็นคลิปที่ว่าเป็นจะเป็นพ่อพันธุ์กับนกตัวเมียนะครับ ก็นกตัวเมียก็จับผูกขาไปแล้วนะครับก็ท่านไหนสนใจก็ค่อยโทรมาสอบถามได้ที่เบอร์ศูนย์ แปด สาม เก้า หนึ่ง เจ็ด สอง แปด เจ็ด สองนะครับ อันนี้ก็ไปฝึกเองนะครับ ท่านไหนอยากได้ก็ผมจะปล่อยไป แบ่งไปให้นะครับปล่อยไปให้นะครับไปเลี้ยงนะครับก็ ก็ ชมหน้าก็จะประมาณนี้นะครับ ก็ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่ครับ ก็ใส่เชือกผูกขาเรียบร้อยครับถ่ายถ่ายใกล้ๆนะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ อ่า หางก็เริ่มออกมาสองเส้นนะครับก็ ถ่ายขนนะครับนกตัวนี้ก็ ท่านไหนเอาไปฝึกต่อก็ไม่นานครับก็ลองเอาไปฝึกต่อได้ไม่นานเพราะว่าผมก็เลี้ยงมาได้สามปีแล้ว ตัวนี้ก็ ขันในพะเนียดแล้วนะครับก็ ก็เลยเอามาฝึกต่อดินต่อกิ่ง นี่ครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมากก็ จะให้ชมนกตัวเมียนกตัวเมียก็อยู่นู่นนะครับแต่ นกตัวเมียก็ อยู่ในกรงตัวนู้นนะครับ จะให้ชมนกตัวเมียนะครับ ตัวนี้ก็เป็นนกตัวเมียนะครับ ก็ให้ดูลวดลายนะครับ ก็ใช้ ใส่เชือกผูกขาไว้นะครับ ก็นี่ครับ ก็ใส่เชือกผูกขาไว้นะครับ ก็ฝึกต่อดินเหมือนกันครับ ก็ ท่านไหนเผื่อสนใจนะครับ ก็ติดต่อสอบถามได้ครับ ก็ลองเอาไปแพ็คคู่ก็ได้นะครับ เผื่อสนใจนะครับ ก็คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรมาก ก็ขอ ฝากด้วยนะครับ ก็โฉมหน้าของเขานะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับ ไปชมนก ฝึกต่อกิ่งนะครับ ก็ นี่นะครับ เขาเดินมาเขาก็ นิ่งอยู่นะครับ ก็ถ่ายใกล้ๆนะครับ นี่ครับ ท่านไหนอยากได้ไปต่อดินต่อกิ่งก็เอาลองไปฝึกดูอีกครั้งนะครับ ลงดินบ่อยๆ ใส่กิ่งบ่อยๆ มีเวลาให้มันมันก็ จะทำงานนะครับ นกตัวนี้ ก็ เคยได้เฉลยมาแล้วสามตัวนะครับ ก็ เผื่ออยากใครเอาไปต่อยอดหรือเอาไปต่อเล่นหรือ ก็เอาไปดูนะครับ คลิปนี้ก็ ขอฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตาม ในช่องช่างบอลด้วยนะครับ ก็คือ ช่างบอลเมืองอุดรนะครับ ก็ฝากด้วยนะครับ ฝากกดติดตามให้ช่างบอลด้วยนะครับ เพื่อจะไม่พลาดคลิปต่อไปนะครับ ก็คลิปนี้มารีวิว นกต่อ ฝึกนกฝึกต่อกิ่งนะครับ ก็ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ